แล้วก็การเข้ามาของกำลังฝ่ายตรงข้ามค่ะศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะโดยกองกำลังบูรพาค่ะได้ปฏิบัติภารกิจตามที่กองทัพบกได้มีการมอบหมายค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะซึ่งเริ่มปฏิบัติภารกิจไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะได้ดำเนินการผลักดันนะคะกองกำลังทหารฝ่ายตรงข้ามค่ะแล้วก็รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทางทหารนะคะที่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยค่ะซึ่งก็ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เป็นหลักในการปฏิบัติภารกิจนะคะ ซึ่งขณะที่ปฏิบัติการณที่หมายค่ะตรวจพบทหารกัมพูชาแล้วก็ครอบครัวนะคะซึ่งหน่วยเองได้มีการผลักดันให้ออกนอกพื้นที่ค่ะโดยไม่ได้มีการใช้อาวุธแต่อย่างใดนะคะหลังจากนั้นค่ะเราได้มีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงค่ะซึ่งมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นแนวป้องกันทางยุทธวิธีให้กับกำลังพลฝ่ายเราค่ะซึ่งไม่ใช่การวางเพื่อกำหนดเขตแดนนะคะแต่สามารถควบคุมพื้นที่และก็หมู่บ้านของชาวกัมพูชาได้ค่ะนอกจากนี้นะคะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงบริเวณที่ตั้งทหารนะคะแล้วก็เป็นการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองด้วยค่ะรวมถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายในรูปแบบต่างๆนะคะ สำหรับปฏิบัติการทางทหารค่ะได้ดำเนินการไปอย่างระมัดระวังนะคะเนื่องจากในพื้นที่ปฏิบัติการค่ะมีชุมชนและก็ที่พักอาศัยของประชาชนชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานตรงนี้แหละประมาณสองร้อยกว่าหลังคาเรือนค่ะที่ลุกล้ำเข้ามานะคะซึ่งขณะที่เข้าปฏิบัติค่ะยังคงมีประชาชนชาวกัมพูชาพักอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้อพยพออกไปด้วยค่ะซึ่งก็แตกต่างจากพื้นที่สปกนะคะดังนั้นเนี่ยมีมาตรการในการป้องกันการบาดเจ็บนะคะทั้งเรื่องของการสูญเสียต่อกำลังพลและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการวางรั้วลวดหนามเพลงนะคะตามแนวภูมิประเทศอื่นๆด้วยนะคุณผู้ชมในพื้นที่ในในพื้นที่นี้ค่ะก็ได้มีการวางแนวลวดหนามเหมือนกันก็ด้วยเหตุผลเดียวกันค่ะเพื่อที่จะเป็นไปตามมาตรการการควบคุมนะคะแล้วก็ป้องกันการกระทำความผิดในเรื่องของการข้ามชาติมานะคะอย่างเช่นปัญหาเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ค่ะแล้วก็การลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะคะซึ่งก็มีการวางเครื่องกีดขวางดังกล่าวนะคะถือว่าเป็นไปตามหลักสากลค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่พาไปเนี่ยมันจะเป็นมีวางรั้วลวดหนามด้วยแล้วก็มีการวางสแลนสีดำไว้ด้วยนะคะในพื้นที่เมื่อครู่ที่แตงกวาพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ